วันนี้นะคะ เรามาพร้อมขนมถ้วย 500 ถ้วยค่ะทุกคน
ใครที่กินได้เยอะสุดคนนั้นจะได้รางวัล 10,000 บาททันทีจากทับทิมนะครับ
เฮ้ย
โอ้ยตาลมาแรงครับตาลมาแรงตามมาติดคือ
พี่ตองตัวเต็งกางเกงหนูมันจะเปียก ตอนนี้ทุกคนกำลังอึนอยู่นะ ค้างไปแล้ว
Timmy Time ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้า ฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขนมครกมาแล้วจ้า ไม่ใช่ขนมครก
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยมาแล้วจ้า วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาพร้อมขนมถ้วย 500 ถ้วยค่ะทุกคน จัดมาแบบอลังการนี่ดูก่อนนี่
อดข้าวตั้งแต่เมื่อคืน
เฮ้ย วันนี้นะคะทุกคนมีอะไรจะบอกภาณุมานี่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  เหมือนไม่ได้เตรียม บังเอิญใส่ในคล้ายมาพอดีแล้ว
วันนี้เขาจะมีการแข่งขันกันแต่อย่างที่บอกครับผมกำลังลดน้ำหนักผมกินไม่ได้นะฮะเพราะวันนี้เห็นบอกว่ามีขนมถ้วยหมด500ถ้วย ซึ่งผมไม่กินเดี๋ยวผมกลัวอ้วนนะก็เลยเป็นกรรมการให้นะฮะวันนี้คือเราเหมาร้านพี่จอยมา500ถ้วยกินก็กินเท่าที่ไหวกันนะทุกคนเราจะหาแชมป์คนเดียวนะฮะคนที่ชนะคนนั้น
ใช่ นี่ไงแชมป์
คนละแชมป์
อ๋อ
เราจะทำการแข่งขันนะครับใครที่กินได้เยอะสุดคนนั้นจะได้รางวัล 10,000 บาททันทีจากทับทิมนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้พูดโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรสขนมถ้วยกันดีกว่าเนี่ยคุ้นตามากเลยทุกคนตอนสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบตอนเด็กๆอะชอบเรียกแล้วแบบเวลาเรียกพี่ก็จะขับผ่านกันส่วนมากเรียกแล้วจะไม่ค่อยจอดเป็นป่ะคะพี่
ค่ะค่ะ
เป็นเหมือนกัน <laughs> สาธิตการแคะให้ดูสักกล่องหนึ่งได้ไหมคือตอนเด็กอะชอบมากอยากทำอาชีพแคะขนมถ้วยมากนะคะเพราะว่าพี่เขาแคะคล่องมากเลยแคะแบบโยนแคะแล้วก็โยนแคะแล้วก็โยน
อย่างอันเนี้ยกล่องแล้วไหร่ฮะพี่จอยขายอย่างเงี้ยฮะ
7 ชิ้น 25 บาท
อ๋อเราสั่ง500ชิ้นมาก็นั่นนะฮะ
คือทุกคนนอกจากจะมีขนมถ้วยนะคะแล้วพี่จอยเขามีนี่ด้วยมีวุ้นอันนี้ภาณุชอบกินป่ะตอนเด็กๆอะ
กินครับกินวุ้นชอบกินวุ้นขาวไม่รอช้าเดี๋ยวผมเป็นกรรมการดำเนินเป็นพิธีกรให้ทับทิมเชิญนั่งครับ
ใช่ไหม โอเคค่ะ
กติกานะครับใครกินหนึ่งถ้วยให้วางข้างๆอย่างนี้ต่อขึ้นไปเรื่อยจนถึงสูงนะฮะ โอ้โห นะฮะ
สูงขนาดไหนนะ
ไม่มึงก็เวอร์มึงก็แบ่ง2แถว3แถวดิ ไม่มีเวลาจำกัดครับกินจนกว่าจะหมดกินจนกว่าจะไม่ไหวใครไม่ไหวเดินออกไปเลยครับถ้าพร้อมแล้ว Are you ready?
โอเอซอไอแอ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่ารีบดีเขาไม่รีบ
ทุกคนคำแรกต้องดื่มด่ำกับรสชาติมันก่อนดิ
ไม่ได้ครับผมลดน้ำหนัก
โอ้ยหอมใบเตยมากเลยอะ
แต่ว่าอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเราสั่งพี่จอยทำแบบว่าสูตรหวานน้อยนะฮะเพราะว่าแบบถ้าเรากินแบบหวานปกติมันจะอาจให้เป็นแบบเบาหวานอะไรได้เราเลยสั่งสูตรหวานน้อยมาก ตอนนี้นะครับไอซ์ซัดไปแล้ว2ถ้วยนะครับเนย1ถ้วยแป้ง3ถ้วยครับทับทิม1ถ้วยอยู่นะฮะ
ขโมยด้วย
ทุกคนครับบอกไว้ก่อนนะครับมันมีแค่500ถ้วยใครกินเร็วได้เปรียบนะเพราะว่าสุดท้ายมันจะไม่มีถ้วยเหลือให้กินนะครับ
อะไรแป้งอะไร
มันจะไม่มีถ้วยเหลือให้กินนะทุกคนนะ
ภาณุสี่ถ้วยอ่ะ
อ้าวเนี่ยการกินช้าไม่ใช่ว่าจะดีทุกคนเพราะว่าการที่เรากินช้าคนอื่นยิ่งแย่งถ้วยเราไปคนนั้นก็จะชนะนะครับสุดท้ายให้อยู่กันทุกคนสุดท้ายก็ต้องนับจำนวนถ้วยว่าใครถ้วยเยอะที่สุดนะถ้วยเยอะที่สุดนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ครับทับทิมชิวเกินฮะยังไม่หมด2ถ้วยเลยนะครับทีม
ภาณุเด๋อปะเนี่ย
ทำไมครับ
ให้เขามาแข่งแล้วให้เขาจ่ายตังค์ภาณุคิดว่าเขาจะได้ปะ งงไหม
เดี๋ยวเราขอพี่สกาเป็นต้นทุนให้นะฮะทุกคนนะกินครับกิน ตอนนี้ถุงแป้งนำนะฮะถุงแป้งกี่ถ้วย1 2 3 4 5 ถุงแป้ง5ถ้วยนะครับการกินช้าไม่ดีนะครับการที่กินช้าสุดท้ายอยู่กันทุกคนมันช้าแล้วมีประโยชน์นะฮะ
โอ้ ช้าแล้วมีประโยชน์
ไม่ถ้ามันช้าแล้วถ้วยมันอยู่ที่ถุงแป้งหมดคุณอดกินนะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
คำเตือนนะทุกคนครับไม่ควรกินกันอย่างนี้นะฮะเอาที่ไหวแล้วทีมงานนะใครไม่ไหวหยุดนะฮะเอาที่ตัวเองเดี๋ยวมันอ้วกนะทุกคนนะ
อะไรอะไรขนมถ้วยติดคอ
โอ้โห
ทุกคน
ตอนนี้ถุงแป้งนำโด่งครับตามมาติดคือไอซ์กับแชมป์นะฮะส่วนทับทิมคือสล็อตกินปะเนี่ยสี่ถ้วยเองอะอะไรช้ามาก
เฮ้ยมึงยังกินไม่หมดเลยเหรอเอากองไว้เหรอ
โอเคครับ
ทุกคน
เน้นถ้วยนี่หว่า
นี่จะรีวิวให้ดูว่าขนมถ้วยค่ะชั้นข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแบบสีเขียวใบเตยทุกคนแล้วมันจะหอมใบเตยมากส่วนข้างล่างนะคะมันจะมีความแบบเป็นกะทิแล้วก็มีความเค็มๆนิดนึงมันจะแบบหวานแล้วก็ตัดกับเค็มคือมันถึงอร่อยอะทุกคนนึกออกปะ
วิธีทำทำไงพี่
เนี่ยก็ทำแป้งอ่ะผสมกับใบเตยอ่ะแล้วก็แบบใส่ชั้นเขียวลงไปก่อนแล้วก็นึ่งให้สุกก่อนแล้วพอชั้นเขียวสุกปุ๊บก็เอาชั้นขาวค่ะที่ผสมเป็นกะทิกันเนี่ย
มีความรู้
ใส่ข้างบนอีกทีเคยเห็น
ใช่ไหมคะพี่จอยเฮ้ยพี่จอยพี่
แต่ที่ร้านไม่ทำแบบนี้นะ
คือตอนนี้พวกคุณอย่ามัวเล่นกันนะครับมันมีการแข่งขันนะครับตรงนี้จริงจังนะโอ้ยตาลมาแรงครับตาลมาแรง
เฮ้ยตายเลยอ่ะ
ไอ้แชมป์เร็วมาก
แต่ไปกองไม่ได้ด้วย
ดูมันกองกันในนี้เลย
ตอนนี้ถุงแป้งมาแรงจริงฮะถุงแป้งเดี๋ยวผมนับช่วยถุงแป้งครับ7 8นะฮะตอนนี้ถุงแป้ง8ไออะไร6 7ทิ้งมาแล้วแชมป์นะมาดูแชมป์ทุกคน
1 2 3 4
5 6ตาลลืมนับครับเยอะเหมือนกัน1 2 3 7ครับ7ครับ ตอนนี้ผมดูทรงหน้าคนที่จุกนะคือแชมป์นะฮะแชมป์เริ่มมีอาการเลี่ยนนะทุกคนนะคนแต่คนที่ตองกับตาลเนี่ยผมดูสภาพหน้าเขาคือแบบเป็นสิวนะทุกคนต้องใช้ Pimple Story ครับผม
ทุกคนวันนี้มีข่าวดีจะมาบอก ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นสิวมาแนะนำทุกคนค่ะ นั่นก็คือ Pimple Story นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน นั่นก็คือครีมแต้มสิว Pimple Story ช่วยในเรื่องลดการอักเสบของสิว แถมยังช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอีกด้วย ใครที่มีสิวก็แต้มเฉพาะจุดลงไปได้เลยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นน้ำตบ Pimple Story ที่พัฒนาขึ้นมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าที่เป็นสาเหตุให้เกิดสิว แถมยังช่วยทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสอีกด้วย สามารถสั่งซื้อสินค้าได้แล้วที่ IG Pimple Story หรือ Line แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ
ตอนนี้คนที่ไม่ซอยหยุดเลยฮะคือตาลนะไม่รู้อดอยากมาจากไหนนะบ้านไม่มีข้าวกินหรือเปล่าไม่รู้แต่น้องกิน
กินได้โยกินได้โยพี่ป้อนพี่ป้อนพี่ป้อนใจเย็นนะ
ตาลมาแรง
เอาเรื่องมา
สงสัยเดือนนี้มีพาแฟนไปคาเฟ่แน่นอนเลยกินหยุด ตลอดนะตอนนี้ ไปคาเฟ่นะฮะ
ทำเพื่อแฟนทำเพื่อแฟน
มีอะไรพูดกับแฟนนะแฟนคุณดูคลิปนี้อยู่
เขาจะพาเธอไปคาเฟ่ทั่วประเทศไทย
อย่างนี้นะ
เบาหวานนี้เพื่อเธอ
จะว่าไปตาลก็เกือบเขาแป้งนะทุกคนตองก็เหมือนร้อนกันเหมือนกันนะตองก็มาเหมือนกัน
มึงซื้อบ้านมึงซื้อบ้าน
โอ้ซื้อบ้านไม่แปลกใจครับเพื่อบ้านอันนี้เพื่อแฟนนี่เพื่ออะไร
อันนี้เพื่อแก้วนี่
เพื่อหนูแล้วเมน้อยอ่ะเมน้อยอ่ะ
เลี้ยงหนูดีกว่าเลี้ยงหนูดีกว่า
เอาลงเอาลงนะครับเมน้อยคุณดูไว้ว่าคนอย่างนี้คนคบต่อไหมทับทิมเพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไรวะเพื่ออะไร
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
ไม่รู้เลยเพื่ออะไร
ไม่ได้เอางี้ถ้าทับทิมชนะผมให้เลย20,000คนเดียวเพราะมาเขาเป็นเงินเขาจะได้มีจุดประสงค์ในการแข่งถุงแป้งเพื่ออะไรครับแข่ง
เพื่อรถครับ
เพื่ออะไรครับ
ไปใส่อากามทำหน้า
คุณทำเพื่ออะไรครับ คุณไอซ์
ทำเพื่อชนะครับ
ฮะ
ทำเพื่อชนะครับผม
ตามนั้นนะเด็กไอ้แชมป์ก็พูดน้อยครับไม่รู้โดนแชมป์กดดันหรือเปล่ากินต่อครับกินต่อฮะตอนนี้คือเดือดมากคือตาเริ่ม stop แต่แชมป์มาช้าๆแต่ถ้วยไม่ขยับเลยครับนี่คุณทำเพื่อหนูจริงเหรอคุณแชมป์ตอนนี้ครับดูตรงหน้ายังไม่หมดรถแรกเลยทุกคนเขาเริ่มกินกันแล้วทุกคนมันไม่ได้เว้ยไอ้โน้ตไม่อยู่ไอ้โน้ตชนะไอ้โน้ตอะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขอเข้าไปดื่มน้ำก่อนผมแหกปากไม่หยุดเลยครับเดี๋ยวให้ทีมงานพูดกันต่อฮะขอกินน้ำแป๊บนึง
ขอวุ้นแดงกับวุ้นกะทิมาตัดเลี่ยนได้ไหม
ไม่ต้องบอกกินได้เยอะไง
เอาแค่สองอัน
ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
ตอนนี้พี่ดิมทำอะไรเอ่ยตัดกำลังตัวเองเหรอคะมันอาจจะเลี่ยนไปนิดนึงพี่อาจจะแบบว่าเปลี่ยนเพื่อให้มันไม่เลี่ยน
แต่เมื่อกี้แอบถามพี่จอยมาว่าคนที่กินเยอะที่สุดเท่าที่พี่จอยเคยขายมาคือกี่ถ้วยเขาบอก14ถ้วยเองนะ
ตาจับปากคืออะไรเครียดแฟนไม่รักหรืออะไรครับตอนนี้ อ้วกนะคุณไปไหมไปไหมคุณถ้าไปลุกลุกครับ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 
ไหววะ
เอาไปแล้วครับ
เรียนจริง
ตอนนี้ครับผู้แข่งขันนะครับจะมีตองมีแชมป์มีทับทิมมีแป้งมีเนยมีไอซ์นะโดยตอนนี้คู่แข่งเหลือเพียง6คนจาก7คนเท่านั้นนะครับทุกคนนะอยากให้กำลังใจใครเชียร์ใครเม้นใต้คลิปเลยครับตอนนี้ตาลไปแล้วฮะทุกคนคาเฟ่คุณไม่ได้ไปแล้วนะครับ
คนไอซ์สู้มากอะทุกคน
ไอซ์ยอดมาก
ไอซ์สู้
ตัวแค่นี้นี่แบบ
ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วทุกคน
ไม่ไหวคุณลูกครับคุณลูกครับคุณเจ้าของช่องทิมมี่ไทม์ของคุณแบบแรงแบบแรงแบบแรงอย่างเงี้ย
อะไร มันหวานแล้วแบบว่าแบบถ้ากินเยอะๆแล้วมันจะเลี่ยนนะทุกคนคือตอนถ้าสมมติกินกำลังดีอะคือมันอร่อยมากทุกคนปกติจะกินกล่องเดียวคือแบบว่าเต็มที่แล้วโอเค
ครับคนที่ออกต่อไปคือคุณทับทิม
เอาล่ะทุกคนกลับมาสู่บทบาทพิธีกรอีกครั้งนะคะยึดช่องคืนทุกคนคือตอนนี้ทุกคนกำลังอึนอยู่นะ ทุกคนไม่ได้กำลัง ค้างไปแล้วค้างไปแล้วหนึ่ง
ยอม
ยอมแชมป์ยอมเลยยอมเลย
เห็นแล้วผมยังอยากกินเองเลยทุกคนตอนนี้
เขาป้อน คำหนึ่งคำหนึ่ง
เทรนเนอร์ดูอยู่ปะเนี่ย
อ๋ออยากกินสีขาวนี่หว่า
อ้าวผิดต่อตัวเอง ตบสักทีหนึ่ง2 9 10โอเคย่อยหมดแล้ว แชมป์คุณดมเหรอคุณกัดเหมือนปวกเลยตอนเนี้ยคุณกินเป็นชิ้นซิคุณแชมป์
ถามอีกรอบนึงมีใครจะยอมแพ้เปล่า
แชมป์
เฮ้ย
ลูกนี้กางเกงฉีกแล้วเปล่า
ไม่ไหวกางเกงหนูมันจะเปียทุกคน ไหน
โอเคครับน้องเนยครับเอาครับผม
ทุกคนคะก็จริงๆอะขนมถ้วยมันมีชื่อเรียกที่แบบว่ายาวกว่านี้ด้วยนะคือเขาจะเรียกขนมถ้วยตะไลอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบชื่อถ้วยตะไลเนี่ยทุกคนอันเนี้ย
ไม่ดีนะบอกตะไลเหรอ
โอ้ยตอนนี้นิ่งทั้งหมดนะแชมป์ลูกเจอแชมป์
เป็นไรอ่ะ
ไปแล้วหนึ่งโอ้โหเหลือ
อุ้ยแชมป์ต้องหักออกถ้วยนึงเพราะว่าแชมป์กินไม่หมดในจาน
เฮ้ยเอามาเลยครับสุดท้าย
เฮ้ย
ไปกันเลยลูกอมเลยไปที่นี่ที่ไหนพี่ตองตัวเต็ง ต่อ
แชมป์เริ่มโหลดนะฮะถุงแป้งก็เริ่มนิ่งไอ้ก็ยังซัดต่อแบบช้าๆเพื่ออะไรนะ
เพื่อไม่แพ้
อย่าดิไอ้
เพิ่งเคยเห็นคนตากแดดเป็นลมอันนี้กินอะไรขนมถ้วยแล้วเป็นลมนะแปลกใหม่ดีฮะกินเดี๋ยวบนเรคคอร์ดต้องลงนะฮะอันนี้ โอเค
มันหมดแล้วหมด
ไป
แชมป์เอาครับผมมาขยับมา มาฮะตอนนี้ก็ชั่วโมงแล้วพวกคุณไม่กินกันเลยนะครับไหวกันหรือเปล่าไหวกันไหม
ต่อไปก็ไปพี่ไม่ไหวละ
ถุงแป้งออกครับไปแล้วหนึ่งตองครับตองไหวไหม
ตองคนสุดท้าย ไม่ไหวค่ะน้องตองออกแล้ว
ตองออกครับแล้วผู้ชนะคือไอแต่ยังไม่หมดสรุปครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชนะ
เดี๋ยวเราจะมานับถ้วยกันนะครับว่าใครได้เท่าไหร่บ้างครับขอทีมงานมาอยู่นี้หมดเลยครับ
10ครับ 9ครับ
8ค่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เนยเท่าไหร่
3ค่ะ
เนย 13นะครับอ่ะเดี๋ยวมานับของตองคนแรกเลยครับมาตอง1
โอ้เยอะนะ
2
3 4 5 6 7 8 9 10 11
2
12 3 4 15 16ครับของตอง
อุ้ย 16
เดี๋ยวพี่
16 17 18ของตอง 18ถ้วยนะครับถุงแป้งนะครับ1
18 ถ้วย
2 3
4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5
16 17 อุ้ยแพ้ตองไปหนึ่งแพ้ตองเลยนะ
16 17 มาดูของไอซ์นะครับ
มาดูว่าจะเยอะกว่าตองหรือเปล่า
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
2 3 4 5 16 17 18 19 20
5 โอ้ 20
ผู้ชนะของเราคือน้องไอ โอเคครับน้องไอฮะเดี๋ยวโอนตังค์ให้ 10,000 บาทครับ ไอที่เราแกะแล้วนะฮะเราจะทำการเก็บเข้าบ้านเพื่อให้พวกเรากินกันเองครับแต่ทับทิมบอกกับผมก็ซิมมาหลังไมค์ว่าทับทิมอยากเป็นแม่ค้าขนมถ้วย1วันนะฮะก็นี่ครับเดี๋ยวทับทิมขับรถในหมู่บ้านไปให้ในหมู่บ้านกินฟรีกินฟรีเลยครับที่เหลือเพราะเราไม่ทิ้งเราซื้อมาแล้วเราต้องอย่าทิ้งนะเพราะมันเก็บไว้ไม่นานด้วยก็เดี๋ยวไปแจกหมู่บ้านกันทุกคนนะไปดูทับทิมขายของอะไรไปดูกัน
ใช่ ไปค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะไปเป็นแม่ค้าขายขนมถ้วยกัน1วันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขายรอบๆหมู่บ้านนะคะแต่ว่าไม่ได้ขายหรอกให้ฟรีแต่ว่าไปยืนแคะให้เขาเหมือนแบบเป็นอาชีพอะทุกคน ความฝันวัยเด็กเติมเต็มขอนิดนึงนะทุกคนนะไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นแม่ค้าขายขนมถ้วยค่ะ
แต่แม่สภาพแม่ค้าดูดีกว่าสภาพคนอยู่บ้านนะคะผม
อยากให้พี่ส้มมาช่วยเติมเต็มโดยการมาช่วยซื้อขนมถ้วยแต่แจก
อะไรเนี่ย
แต่หนูอยากมาแคะอยากแคะให้อ่ะเดี๋ยวหนูจะแคะให้พี่ส้ม
เฮ้ยเซียน นี่คือแค่แบบความรู้สึกอยากแคะก็เลย
ก็เลย <laughs> เหมารถมาค่ะ
เท่านี้เลยจริง
เฮ้ยลูกค้ารอนานแล้วเด้อแคะไม่ค่อยเป็น แคะไม่ค่อยเป็นค่ะ
ทำเป็นปะเนี่ยทำเป็นปะเนี่ย
มือใหม่ค่ะอยู่กี่คนพี่ส้มสัก2กล่องไหม
มือสั่นนะคะแม่ค้าดูมือสั่นๆนะคะ
แคะไม่สวยด้วยนะคะล่าสุดทุกคนดูดิ ไม่สวยเลยอะแบบ
ปกติแม่ค้าเขาต้องเรียงแบบ
แค่ เขาต้องเรียงให้สวยๆแต่เรียงไม่สวยเลยตอนนี้นี่ค่ะ
ไปค่ะส่งมอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มาแจกให้ถึงบ้าน
เจอกันบ๊ายบายค่ะ
เจอกันเจอกันไป
โตเกียวเนยกรอบไม่ใช่ขนมถ้วยจ้า มาทุกคนเรามาถึงป้อมยามนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้พี่ยามค่ะทุกคน
จัดเลยค่ะ
เฮ้ยทุกคนแค่ไปแค่มาก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เป็นแบบแจกแบบว่าจุกๆไปเลยทุกคนก็คือให้เท่าที่ใส่ไหวอะให้เท่าที่แบบว่าโฟมใส่ไหวเลยนะคะโอเค เอาไปให้พี่ๆเขากันค่ะ ไป พี่คะสวัสดีค่ะเอาขนมถ้วยมาฝากค่ะอย่าลืมฝากให้พี่ต้นอย่าลืมฝากให้พี่ต้น
สวัสดีค่ะ ขอให้พี่ต้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไปหาบ้านอื่นต่อใครเดินอยู่หน้าบ้านก็จะได้กินของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนสานฝันในวัยเด็กของเราเรียบร้อยนะคะก็แจกไปค่อนข้างเยอะประมาณนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะแคะแล้วก็แบบเอาไปให้เพราะว่ามีพี่ช่างอ่ะอยู่เต็มหลายบ้านเลยแต่ว่ายังไม่ได้ให้นะคะเพราะเมื่อกี้พี่เขาอยู่บนหลังคาแต่ที่ลงมาก็กระไรอยู่ก็เดี๋ยวแคะตรงนี้แล้วก็ให้น้องเอาไปให้ทุกหลังค่ะทุก่คนสานฝันวัยเด็กมากค่ะทุกคน
ใช่ ใช
EP หน้านะคะอยากดูทิมมี่ทามทำอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างใต้นี้เลยนะคะทุกคนอย่าลืมกด subscribe ให้ทิมมี่ทามด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยกระดิ่งด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบาย
Timmytime